เรากำลังเดินทางกลับ หลังจากที่เดินผ่านจุดนี้มาเมื่อสักครู่นี้ เราได้มีโอกาสประสบพบเห็น พี่น้องชาวพุทธก็ตามชาวอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งเป็นชาวเนปาล อยู่ในพื้นที่ กำลังสารวนอยู่กับการเก็บซากปรักหักพัง ดังที่เห็นและเป็นอยู่ เราได้สัมผัสดิน เราได้สัมผัสอิฐ เราได้สัมผัสคน เราได้สัมผัสความขวนขวายเอาภาระ ในการดำเนินงาน ในการบริหารจัดการของพี่น้อง ชาวเนปาล ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมทุกข์ กับเราทั้งหมดทั้งสิ้น ความขยันขันแข็ง ความอุตสาหะเอาภาระ เป็นคุณธรรมประการหนึ่งของชีวิตมนุษย์ เราได้มีโอกาสเรียนรู้ สิ่งนี้ จากความทุกข์อันเนื่องมาจากแผ่นดินไหว ในประเทศเนปาล ความร่วมแรงร่วมใจความสมัครสมานสามัคคีเนี่ย เป็นความ ดีงามที่เกิดขึ้นท่ามกลางความทุกข์ เอาเข้าจริงแล้วเนี่ย บรรดาความทุกข์ทั้งหลาย บรรดาความเดือดร้อนทั้งหลาย ดูเหมือนว่าจะนำความโศกเศร้าเสียใจและความไม่สบายใจมาสู่ชีวิตของผู้ประสบภัยแต่ละผู้แต่ละคน แต่เอาเข้าจริงในอีกมุมหนึ่ง ความขวนขวายเอาภาระความสมัครสมานสามัคคี ความร่วมแรงร่วมกายร่วมใจความเป็นพี่เป็นน้อง ก็เกิดมีขึ้นท่ามกลางซากปรักหักพังเหล่านี้ เราไม่ต้องการให้เกิดความสูญหายเสียหายใดๆเกิดขึ้นก็จริงอยู่ แต่เมื่อเกิดความสูญหายเสียหาย ใดๆแล้ว ทำอย่างไร เราจะไม่มีอาการเสียศูนย์กับความสูญเสีย ทำอย่างไร เราจะไม่มีอาการเสียศูนย์กับความสูญเสีย Hello my friend Nepalese oh Thailand
This is a channel, TV channel from Thailand.
Oh,
เป็นไงบ้านประสบภัยไหม
आपका घर टूटा है या ठीक है आपका?
Small crack is there.
Small crack มีรอยแยกหน่อย
Yeah.
จิตใจเป็นยังไงบ้าง
आपका दिल का हाल कैसा हुआ?
Dilkal.
मतलब जैसा आपका घर क्रैक हुआ तो उसमें आपको ज़्यादा कोई गमी तो नहीं किया?
We haven't think that this type of disaster will happen.
ज़्यादा शोक तो नहीं किया? Yeah.
This is like a dream, the bad dream.
Bad dream, nightmare, like a nightmare.
Yes, nightmare. Yeah.
ฝันร้าย
เขาบอกเหมือนฝันร้าย
เหมือนฝันร้ายทำใจอย่างไร
บอกแต่आप फिर कैसे अभी देख रहे हैं, आपको खुश है, सब खुशी से मतलब चेहरा दिखाई दे रहा है, आप कैसा अपने मन को समझा रहे हैं?
ทำใจอย่างไร
आप कैसा अपने मन को समझा रहा है, इतना नुकसान हो गया आपका।
ए, The अभी तो ये के भन्छ?
แต่ก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน
ก็เอาอย่างนี้
Yeah.
ถ้าอย่างไรก็ตามมันนะเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะผ่านไป ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะต้องผ่านไปท่องคาถาไว้ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องผ่านไป
माता जी कह रहे हैं आप यही समझ लेना, जो हो गया सो हो गया,
Mm. हाँ।
इसका मतलब आगे से आप कुछ नहीं होगा, आपका सही सही सेफ रहेगा।
Mm.
ไม่มีอะไรอยู่ยั่งยืนคงทนได้ตอนมาเราก็ไม่มีบ้านมาด้วยตอนตายเราก็ไม่มีบ้านไปด้วย
जब दुनिया सजी थी तो घर नहीं थे कोई भी,
Mm.
घर बाद में बना है। तो जब दुनिया छोड़ के जाए तो सबको छोड़ कर जाना पड़ा,
Mm.
तो घर फिर बना।
Good luck.
Thank you, sir.
Thank you จ้ะนี่ก็คือพี่น้องผู้ประสบภัยมากบ้างน้อยบ้างเธอบอกว่าเหมือนฝันร้ายตามที่ได้กล่าวมาเนี่ยแต่จริงๆในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยมันมีอะไรร้ายๆเข้ามาในชีวิตมากบ้างน้อยบ้างสลับสับเปลี่ยนกันไปนะที่ว่าจะมีดีโดยส่วนเดียวเนี่ยเห็นจะไม่ได้และที่จะมีร้ายโดยส่วนเดียวเนี่ยก็เห็นจะไม่มีก็มีทั้งดีและร้ายสลับสับเปลี่ยนกันไปในชีวิตตำรวจเนี่ยก็เป็นกลุ่มที่มีระเบียบวินัยมีความพร้อมเพรียงมีความสามัคคีเวลาทำอะไรก็ดูจะเป็นชิ้นเป็นอันมากอยู่พอสมควรเพราะนั้นก็ขอให้พวกเราจงนำคุณธรรมแห่งความพร้อมพรักสามัคคีเนี่ยไปเป็นคุณธรรมประจำชีวิตของสังคมสืบต่อไปถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เป็นตำรวจถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เป็นทหารแต่ถ้าประชาชนมีความพร้อมพรักสามัคคีร่วมแรงร่วมกายร่วมใจกันเนี่ยงานหนักก็จะเบางานหนักก็จะเบาเรื่องยากก็จะง่ายดังที่เห็นและเป็นอยู่ข้างหน้าโน้นเนี่ยเราก็จะพบชายหนุ่มฉกรรจ์จำนวนไม่น้อยเนี่ยกำลังสืบต่อการขนอิฐกำลังสืบต่อการขนอิฐจากต้นทางไปสู่ปลายทางคือจากตึกจากอาคารที่ประสบกับความผุพังล่มสลายเนี่ยจะบางส่วนหรือทุกส่วนอะไรก็แล้วแต่ก็ไปสู่สถานที่ไปเก็บไปวางไปจัดอยู่ในระดับที่เหมาะสมอันนี้ก็คือซากปรักหักพังดังที่เห็นอยู่ก็อยู่ในที่เดียวกันกับชีวิตของพี่น้องประชาชนชาวเนปาลเนี่ยนะซึ่งอยู่กับเพิงพักที่พอกันแดดกันฝนพออยู่ได้เล็กๆน้อยๆก็ดูจะไม่มากมายอะไรเท่าไหร่นักนะก็มีชีวิตอยู่ไม่แตกต่างจากเพื่อนของเราสี่ขาเหล่านี้ ก็
Namaste.
Namaste my friend. Oh, what's name?
My on is stop it.
On is Tapet. Oh, you happy?
Yes, I'm happy to do my work and I also happy to
อ๋อมี ความสุข
clean my work.
มีความสุขกับการได้ทำงานนะ มี หนุ่มเขาบอกมีความสุข กับการที่ได้ทำงานกับการที่ได้เสียสละ กับการที่ได้เป็นจิตอาสา ช่วย บรรเทาความทุกข์ความเดือดร้อน ของพี่น้องประชาชนโดยทั่วไป เรากำลังเดินมาณจุดที่ เป็น ที่พักของประชาชน ก็ค่อนข้าง จะบอกว่าเรียบง่าย ก็ได้ หรือจะบอกว่า เป็นชีวิตที่ติดดินเนี่ยนะ ก็ได้ ตามที่เป็นอยู่ ขณะนี้เราพยายามเดินหลบ จุดที่เขากำลังต่อแถวทำงานกันอยู่ เพื่อไม่ให้เราเนี่ยเป็นภาระ เป็นที่กีดขวางของคนทำงานโดยทั่วไป และกำลังเดินออกมาจากบริเวณดังกล่าว เพื่อกลับสู่ที่พัก การที่จะเข้ามาสู่ณสถานที่แห่งนี้เนี่ย นับว่าต้องได้รับการอนุญาตจาก คนปากทางอยู่พอสมควร ต้องอาศัยบัตรของผู้สื่อข่าว บัตรของสื่อมวลชนเนี่ย ในการเดินทางมาสู่สถานที่แห่งนี้ เรากำลังเดินผ่านจุดกลุ่มคนจำนวนไม่น้อย หรือจะเป็นสื่อมวลชนหรืออะไรก็แล้วแต่ รู้สึกจะเป็นคนของ UN ก็กำลังเดินผ่าน กองไม้เศษซากปรักหักพัง ซึ่งอยู่ณ ริมทางที่เรากำลังจะเดินกลับจริงๆตอนขามาก็เจอนะตอนขากลับก็เจอ เพียงแต่ว่า สิ่งที่ประสบพบเจอนี้ เราจะเพียงแค่มาเจอซากปรักหักพัง หรือเจอ ธรรมะเจอจิตวิญญาณดีๆนะที่เกิดขึ้นท่ามกลางจากเงื่อนไข หรือภาวะที่ไม่ดีมากน้อยแค่ไหนอย่างไรบ้าง เราพบว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐ ไม่ว่าจะเป็นตำรวจก็ตามทหารก็ตาม ก็ทำหน้าที่ของตนของตนเนี่ย ทำหน้าที่ของตนของตน <coughs> ทหารก็เป็น กลุ่มคนที่มีระเบียบวินัยในการ ฝึกฝน มีความพร้อมเพรียง มีความเป็นกลุ่มเป็นก้อน เพราะนั้นเมื่อทำอะไรออกมาเนี่ยก็จะ มีกำลังมากกว่าคนธรรมดาคนใดคนหนึ่ง เพียงคนเดียวจะทำได้ ฉะนั้นเราก็ขอส่งพลังแห่งความสามัคคี ส่งพลังแห่งความเข้มแข็ง ความมีชีวิตชีวาเนี่ย ในการฟื้นฟูบูรณะประเทศ มาสู่พี่น้องประชาชนคนไทยด้วยกันละกัน ขณะนี้เรากำลังเดินออกมาจากจุด ที่เป็นทางเข้า และกำลังจะ ไปสู่รถยนต์ที่เราได้ เดินมา ภาพที่เห็นเป็นระยะระยะเนี่ยคงจะบอกอะไรบางสิ่งบางอย่างแก่ท่านทั้งหลายได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นเมื่อมาถึงจุดณจุดนี้ เราก็จะพบประชาชนนะ จำนวนมาก เราพบประชาชนจำนวนมากพากัน ยืนมุงดู เราพบประชาชนจำนวนมากทั้งเด็ก ทั้งผู้ใหญ่และหนุ่มสาว ยืนมุงดู คนผ่านไปผ่านมาผ่านมาผ่านไปอยู่ ดังที่เป็นอยู่ในขณะนี้เพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตส่งเสียงแห่งความรู้สึกดีๆมายังท่านทั้งหลายทุกผู้ทุกคนไว้ตรงนี้เจริญ